ราบรื่นดีนะคะ วันนี้คุณ
คุณหญิงก็วันนี้ราบรื่นนะคะ
ครับ
ทั้ง6พรรค
แน่นอนครับแน่นอนครับเดี๋ยวพรุ่งนี้บอกรายละเอียดเดี๋ยวพรุ่งนี้บอกรายละเอียดให้คุณหญิงได้กลับบ้าน
ไม่ได้กลับ
แล้วเดี๋ยว
บ้านพอดีมีนัด
กลับไปกินต่อก็ยังเหลืออีก2-3เมนูอยู่
อ๋อมีนัดต่อ
2-3เมนู
พรุ่งนี้คุณหญิงก็จะไปร่วมแถลงด้วยเนาะ10 โมง บรรยากาศวันนี้ก็ชื่นมื่นดีใช่ไหมครับคุณหญิง
ก็ดีค่ะบรรยากาศดี
ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้บอกรายละเอียดเดี๋ยวพรุ่งนี้บอกรายละเอียดให้คุณหญิงได้กลับบ้าน
ไม่ได้กลับ
แล้วเดี๋ยว
บ้านพอดีมีนัด
กลับไปกินต่อก็ยังเหลืออีก2-3เมนูอยู่
อ๋อมีนัดต่อ
2-3เมนู
พรุ่งนี้คุณหญิงก็จะไปร่วมแถลงด้วยเนาะ10 โมง
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยววันนี้มีนัดกับเพื่อน
ครับ
พอดีเลี้ยงขอบคุณเขาหน่อยหนึ่งเขามาช่วยงาน ก็เลยทิ้งเขาตั้งแต่6 โมงแล้วจ้ะ
ได้ครับ
แล้วเราจะเดินออกได้ไหมเนี่ย
ได้สิเดี๋ยว
คุณหญิงอยู่ไหนครับ ได้โทรเรียกยังครับ
เดี๋ยวจะหารถอยู่เนี่ย
เดี๋ยวผมจัดการ
คุณพิธาวันนี้เลือกเมนูอาหารที่เป็นตะวันตกตะวันออกฟิวชั่นกันใช่ไหมตั้งใจจะถือกันยะอะไร
ก็ไม่ได้อะไรพิเศษครับก็เป็นเมนูของทางร้านนี้เท่านั้นเองไม่ได้มีอะไรพิเศษมากมาย
ว่าร้าน
มาบ่อยไหมคะ
ก็
อร่อยใช่ไหมคะ
ก่อนอยู่ใกล้ใกล้กับสภาใกล้สภาเดินทางมาที่นี่ครั้งสองครั้งแล้วก็จัดการได้เร็วง่าย
เห็นว่าเป็นร้านตำนาน เห็นว่าร้านตำนาน
อ๋อผมก็ไม่ได้รู้จักมากขนาดนั้นก็มากินแค่2-3ครั้ง แล้วก็คิดว่าเหมาะสมแล้วก็มีห้องในการพูดคุยข้างบน แล้วก็ทานเลี้ยงที่เลี้ยงข้างล่าง แล้วก็ทางฝั่งนี้ก็ให้มีโอกาสได้ทำ networking กันระหว่างทีมงานที่จะต้องทำงานร่วมกันในอนาคตอีกก็แค่นั้น
ที่ลง
ต้องมีนัดกินข้าวอีกครั้งไหมอะคะ
ก็ตามสมควรครับ ตอนนี้คงไม่มีอะไรมากเท่าไหร่แต่ว่าก็จะมี road map มีกระบวนการในการพูดคุยกับพี่น้องประชาชนเรื่อยๆนะครับก็จะสื่อสารเรื่อยๆแล้วกัน
ให้คุณพิธาไปส่งให้คุณพิธาไปส่ง
ครับ
ราบรื่นดีนะคะ วันนี้คุณ
คุณหญิงก็วันนี้ราบรื่นนะคะ
ครับ
ทั้ง6พรรค
แน่นอนครับแน่นอนครับ
Happy ending นะ
ครับ
แต่ยังไม่ ending happy starting อ่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะ